สวัสดีค่ะ ต่อคลิปที่2นะคะ คุณสุก็ถักบนมานะคะ ถักจากฝั่งนี้นะคะคุณสุถักจากฝั่งนี้เนาะ คุณสุถักจากฝั่งนี้ แล้วก็ถึงฝั่งนี้แล้วถึง marker นะคะ ดอกสุดท้ายเนาะเดี๋ยวคุณสุก็ ถักให้มันได้ นะคะคุณสุถักให้มันได้ ถึงตรง marker เลยนะคะ สามเสารวบสี่เสารวบก่อนนะคะ1 2 3 4นะคะ ตรงนี้นะคะตรงนี้คือจุดที่ drop แล้วนะคะเพราะว่ามันจะข้ามมาตรง marker แล้วเห็นไหมคะ มันจบแล้วเนาะมันจบแล้ว แล้วจะทำยังไงเนาะ เราจะทำยังไงเมื่อมีเสาตรงนี้นะคะ ตรงเสาคงตรงนี้คือคุณสุจะสร้างเมนเลยนะคะหรือว่าคุณสุจะสร้างเมนให้มีตัวตั้งขึ้นไปเลยนะคะ คุณสุจะสร้างเมนตรงนี้เลยนะคะ เป็นหลักเลยนะคะ เป็นเสาเลยแล้วก็พลิกนะคะ พลิกมานะคะคุณสุก็จะ2 3 4 5แล้วก็6 7ทำ7นะคะเพราะว่าตรงเสา4แล้วมาใน3นะคะ7ก็ได้8ก็ได้นะคะมาเอกนี้นะคะ เอกนี้ เอกนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นเมนให้เรานะคะ เป็นเมนให้เราเดี๋ยวเราขับมาเราก็จะเกาะตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ถักไปนะ2 3 4 5 6 7นะคะ ตอนนี้คือ5เสารวบนะคะเรามาอยู่อีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะฝั่งที่ไม่ใช่ด้านที่เราจะถักนะคะคือฝั่งด้านหลังด้านพลิกนะคะ แล้วก็ถักไปนะคะ ถักไป รวบนะคะ1 2 3 4 5 6 7นะคะแล้วก็ x นะคะ ก็1 2 3 4นะคะ4นะคะพันหัวเข็มแล้วก็ลง1เสากันด้วยโซ่2นะกันสุดจะกันด้วยโซ่2นะคะ ตรงนี้นะคะสุดปวดขาเดี๋ยวขอพลิกขา นะคะแล้วก็ พันรับ2ขึ้นอีกเสาหนึ่งนะคะ แล้วก็ เสา3โซ่3นะคะแล้วก็2เสารวบ กันด้วยโซ่3นะคะ กันด้วยโซ่3 2เสารวบนะคะ 2เสารวบ แล้วก็กั้นด้วยโซ่3นะคะระหว่างดอกนะคะ แล้วก็1เสานะคะกั้นด้วยโซ่2นะคะ ลง1เสานะคะแล้วก็โซ่4นะคะ แล้วเรามา x นะคะ x ตรงโซ่7นะคะ1 2 3 4 5 6 7แล้วก็โซ่7นะคะนับดูอีกทีหนึ่ง นะคะแล้วเราก็เว้นห่วงแรกนะคะ พอเราจะทำ5เสารวบนะมันมีทั้ง7เนาะ แล้วก็เว้นหัวท้ายเนาะ เว้นหัวท้ายก็เพื่อนๆก็จะดูเพชรออกอยู่เนาะ ลายหอมนวลหอมนวลนี้เพชรเยอะนะคะคุณสุก็ลงในเพจคุณสุเยอะนะคะ1 2 3 4 5 6 7นะคะแล้วก็เอกเนาะ เราถักไปอย่างเงี้ยค่ะ1 2 3 4นะคะ อันนี้คุณสุคำนวณพอดีแล้วนะคะเวลาทำถักถ้าถักเท่านี้ดอกจะพอดีนะคะเสากันด้วยโซ่เสา1กันด้วยโซ่2นะคะแล้วก็เสา3ระหว่างลายนะคะ แล้วก็2เสารวบกันด้วยโซ่3นะคะ กันด้วยโซ่3นะคะ1 2 3นะคะ2เสารวบนะคะ แล้วก็กั้นด้วยโซ่3ค่ะระหว่างกีบดอกนะคะแล้วก็เสา1เสา1นี้กั้นด้วยโซ่2นะคะจะกั้นด้วยโซ่3แล้วก็โซ่4นะคะ โซ่4ระหว่างลายแล้วก็มาเอกแล้วก็โซ่7นะคะ โซ่7เสร็จแล้วก็ทำ5เสารวบนะคะ5เสารวบ พอดี VO มันได้น้อยคุณสุก็จะอาจจะถักเป็นเพื่อนๆกับ ถักเป็นเพื่อนกันไปนะคะ5เสารวบนะคะได้5แล้วก็รวบ1 2 3 4 5 6 7นะคะ แล้วก็ x นะคะ1 2 3 4นะคะ ก็1เสานะคะกันด้วยโซ่2นะคะ1เสาแล้วก็กันด้วยโซ่3นะคะ แล้วก็2เสารวบนะคะ2เสารวบนะคะกันด้วยโซ่3นะคะ2เสารวบอีกกีบนะคะ แล้วก็โซ่3นะคะ ตรงนี้คือ1เสานะคะกันด้วยโซ่2แล้วก็โซ่4นะคะ แล้วก็เอกแล้วก็โซ่5โซ่7พูดผิดนะคะ นี่ค่ะ ถักไปคุณสุขึ้นเมนนี้ไว้นะคะเพื่อเป็น เสาเพราะว่าดอกมันจะดรอปเข้ามาเรื่อยๆเราต้องมีเมนให้เขานะคะ ต้องมีเมนให้เขาเนาะ เดี๋ยวคุณสุขอขยับขาแป๊บนึง ผิดขาปวดขาค่ะ คุณสุปวดขาเพราะว่าคุณสุเวลาอัดวิดีโอคุณสุปวดขามาก นะคะอันนี้ก็5เสารวบเนาะ5เสารวบ เห็นบ้างไม่เห็นบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่า รอดูตอนถึงดอกสุดท้ายแล้วกันเนาะ นะคะว่า เห็นมือคุณสุบ้างไม่เห็นบ้างก็ไม่เป็นไรเพราะว่าอะไร เพราะว่าเพื่อนทำเป็นอยู่แล้วเนาะ โซ่7แล้วก็ x นะคะ1 2 3 4นะคะ แล้วก็ลงเสาหนึ่งนะคะเสาหนึ่งกันด้วยโซ่2นะคะ แล้วก็โซ่3นะคะ2เสารวบนะคะ1 2 3นะคะ2เสารวบนะคะ3นะคะ1เสานะคะ กันด้วยโซ่2นะคะ1เสานะคะแล้วก็โซ่4นะคะแล้วก็มาเอ็กตรงขาห่วง1 2 3 4 5 6 7นะคะ แล้วก็1เสานะคะ5เสารวบเนาะ
โอ้ยขาดไหนมันอยู่ในบ้านเจ้าของนี่ดิ โอ้ย แกลดลงยังแปลกไม่น่ากับว่านะ มันชั่วหลายไปก็ดี ถ้าอยากให้โชคก็ซะ
5 3 6 1 2 3 4 5 6 7นะคะแล้วก็เอกนะคะ แล้วก็1 2 3 4นะคะแล้วก็2เสากันด้วยโซ่2นะคะ นี่นะคะ เสากันด้วยโซ่2แล้วก็ระหว่างลายกันด้วยโซ่3นะคะแล้วก็ช่อกลางใน2เสารวบนะคะ เฉพาะลายนี้นะคะ2เสารวบแล้วกันด้วยโซ่
4 5ก็
3นะคะ1 2 3นะคะ
ตำรวจอ่ะ ไม่ได้ซื้อหลายตัวยังไงได้
ดอกแล้วก็โซ่3นะคะ แล้วก็ลง1เสานะคะ หอมนวลคือพันคอ2คอตลอดนะคะตลอดจนจบงานนะคะโซ่4ค่ะ แล้วก็เอกนะคะ
เกือบตาย
1 2 3 4 5 6 7นะคะ ถึงแล้วค่ะนี่นะถึงละสุดท้ายที่คุณสุ ทำไว้นะคะนี่ก็ ดอกสุดท้ายนะคะ5เสารวบเนาะ5เสารวบ5เสารวบนะคะ เสารวบนะ โอเคครบแล้วค่ะ1 2 3 4 5 6 7นะคะ7แล้วก็ x นะคะ แล้วก็โซ่4นะคะ โซ่4แล้วพัน2รอบนะคะก็ลงดอกสุดท้ายนะคะ
จักไปใจน่ะดุม
โซ่2นะคะ โซ่3นะคะ แล้วก็2เสารวบนะคะ แล้วก็โซ่3นะคะ โซ่3นะคะ แล้วก็3เสานะคะกัน3ห่วงนะคะ แล้วก็ดอกสุดท้าย2เสา กันด้วยโซ่2นะคะลงอีกเสานะคะ โอเค พลิกกลับนะคะพลิกกลับนะ พลิกกลับ พลิกตอนนี้เรามาอยู่ด้านที่ถูกต้องเห็นไหมคะ โอเค พอเราพลิกกลับมาแล้วไงคะแต่นี้เป็นลายอะไรคะอะดอกมันเข้ามาเนาะ อะดอกมันเข้ามาเป็นลายสี่เสารวบนะคะ2 3 4นะคะ พันนะคะ นะคะ2นะคะ3นะคะแล้วก็รวบ4เนาะ1 2 3ในโซ่3นะคะเห็นไหม เป็นลายนี้นะคะ พอเสร็จแล้วก็พันนะคะอันนี้ลง3เสานะคะ3เสากันด้วยโซ่5เนาะ3เสากันด้วยโซ่5 1 2 3 4 5นะคะแล้วลงอีก3เสานะคะ เดี๋ยวคุณสุให้ดูนะคะคุณสุจะดอกแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปเราเจอกันก็คือตอนเชื่อมรักแร้แล้วนะคะ โซ่3นะคะ อันนี้ก็คือสีเสารวบเนาะ เป็นเหมือนดอกตุ่มๆมันนะคะ นะอันนี้คือดอกตุ่มมัน รวบนะคะแล้วก็โซ่สี่นะคะ โซ่สี่แล้วมาเอ็กนี้นะคะ แล้วก็1 1 2 3โซ่7นะคะ โซ่7แล้วก็1 2 3 7แล้วก็พันหัวเข็มบุกมาหาโซ่ที่2นะคะ แล้วก็โซ่2เนาะแล้วก็ x 1 2 3 4นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้นะเห็นไหม ถักไปกลับนะคะ ถักไปกลับจนกว่าแบบไหนคะ มันก็จะได้ ได้ดอกหนึ่งนะคะดอกหนึ่งเนาะ ประมาณ1 2 3 4รอบนะคะให้มันได้7รอบหรือ8รอบเนี่ยนะคะ หน้าต่ำหลังสูงเนาะ เดี๋ยวถักไปนะเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปสุดท้ายนะคะเดี๋ยวถักมาจนถึง ฝั่งนี้นะคะ ถึงฝั่งที่ marker คุณสุ marker ไว้นะคะ พอถึงฝั่งนี้นะคะ ให้จบตรงนี้นะคะจบตรงนี้เนาะ จบตรงนี้ ตรงห่วงที่4นะคะ ถึงห่วงนี้นะลงตรงนี้ นะคะลงตรงนี้นะ ห่วงตรงนี้นะคะ เวลาเรา X เสร็จให้ลงตรงนี้นะคะ คือไม่ต้องทำอะไรนะคะฝั่งนี้ทำโซ่ขึ้นไปเลยนะคะทำโซ่7โซ่8ก็ได้นะคะแล้ววกกลับมานะคะมา X ตรงนี้นะคะ คือด้านนี้จะไม่มีดอกบัวตูมอย่างนี้นะคะเพราะว่าเราจบคนละแบบนะคะต้องจบคนละแบบนะคะเพราะว่าหอมนวลเขาคู่กันอย่างนี้ค่ะ นะคะก็ต้องเป็นคู่คู่ไปนะคะโอเคเดี๋ยวเจอกันเชื่อมรักแร้นะคะ โอเคจ้าสวัสดีจ้า